のなら誰かが描いた道じゃなくて、誰かが選んだステージじゃなくて、僕たちが作ってたストーリー、決して一人にはさせないから。いつかその胸に秘めた刃が鎖を断ち切るまでずっと。
แอมโอเคครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KRK ที่โตใช่ไหมฮะวันนี้ขอตัวมา เล่นเกมบัดดี้ก็ได้แบนในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะก็เซิร์ฟนี้ก็จะของอีเวนต์มาจากเรื่องนี้ฮะก่อนฮะที่ว่าของ แล้วก็ มีมาทุกอย่างนะฮะก็มาดูที่ นี่ต้องใส่ไว้ก่อนฮะ อันนี้คือโรชิจี้ฮะนี่ฮะอันนี้คือโรชิจี้ฮะ มันอะไรสัก ต่อไปก็ทุกคนฮะ โรชิจี้ไฮปุ๊บ พี่ฮะพักหนึ่งฮะโอเค พักหนึ่งแล้วฮะก็อันนี้พักหนึ่ง แบบนี้ก็ป๊อปี้เดียวแล้วก็พักหนึ่งนะฮะ ป๊อปี้ฮะแฮปปี้ไฮฮะก็ไม่รู้ฮะก็โอเคมาเริ่มที่จ่าฮะก็ส่งอันนี้ ที่ไหนฮะก็ที่คือ อันนี้ส่งไปที่ อันนี้ฮะ จากอันนี้คือ จากซูบิโคโรไป เอสโบสกิโกะฮะก็น่าจะฮะกันใช้อินฮะก็ตอน ที่ว่า อันนี้ฮะก็มาจากอันนี้ ใช้ทุกอย่างอันนี้น่ารักมาก ดีใจมากเลยอันนี้ก็คือขันอันนี้ก็คือโทยามะคาซึมิโรที่ฮาโรชิตี้ฮะอันนี้ฮะ นี่ก็คือคาซึมิฮะมีอะไรทุกอย่างอะไร สองอย่างนะฮะนี่ฮะนี่นะฮะ สีสิวเลยฮะก็ ฮาโรชิตี้ฮะก็โอเคนะ ต่อไปคืออันนี้ฮะโอ้โห ไออะไรทุกอย่างก่อนฮะที่ว่า มีอาโกะด้วยฮะแบ่ง มีแล้วก็แผนที่กันด้วยไอ แบงเปรารุฮะโอเคแล้วก็ซื้อมาจากนี้ฮะก็โอเคอันนี้นะคะก็ คือสีดาวฮะอันนี้ก็ มี5ดาวก็คาเซมิโทยะ5ดาวฮะอันนี้5ดาวฮะโอเค อันนี้ไอ้ทุกอย่างฮะก็ อันนี้คือ จะ อีเวนต์ แฮปปี้เพย์ฮะแล้วก็ กัญชาฮะก็อันนี้ก็คือกัญชาเนี่ยฮะก็อันนี้ฮะ แค่สองอย่างฮะอันนี้คือแบบนี้ฮะ อันนี้ก็ทำ ทุกอย่างฮะก็มาสุย่องอายะฮะก็ จากก็ด้วยฮะก็อันนี้ก็ด้วยฮะก็ อันนี้คือคาซิมิโคโร่ด้วยฮะโอเคน่าจะก็เรื่องนี้ ก่อนฮะที่ว่า ก็ยัง ทีเดียวก็จบกันฮะก็มาจากกันจะฮอที่ไฮฮะก็มาจากกันที่ก่อนฮะก็ขอคนนี้ก็กลับจากที่ก่อนครับ
Later.
โอเคฮัลโหลจิจี้ไฮฮะก็มาจากกันเอง รถจิจี้ไฮฮะก็มัน มาเลยฮะครับก็ฮัลโหลจิจี้ไฮฮะก็มาจาก อันนี้คืออันนี้ ไอ้หน้าแรกของฮะกันนี้อันนี้ก็ คือ เลข53นะฮะก็อันนี้ก็มา จาก5ดาวแล้วก็ คาสมิ แล้วก็ ไม่รู้เลย แล้วก็คาสมิก็โมกะแล้วก็โขด้วยฮะก็จะจาก มี5ดาวฮะก็มาจากเรื่องวิธี ฮะก็มาเด้อพี่ เรื่องที่กันก่อนฮะก็โอเค อันนี้คือ สวัสดีค่ะก่อนฮะก็มา จากก็50%ก็คาซิมิก็63%ฮะก็จะจากอันนี้คาซิมิ63%นะฮะก็ มีคืออายะก็บัวสิบคือ12%แล้วก็ไรก็25%ก็คาซิมิ63%นะคะก็ยุกิก็12แล้วก็ โทโมเนะก็22ค่ะก็ ไม่ได้เป็นสนใจที่ว่าก็ได้ขอท่าที่ว่าต้องจัดชาเลยค่ะวันนี้นะคะก็ มาจาก ที่ส่วนฮะ
集めた葉っぱ、おしばにしたらって、そよちゃんが。
โอเค อันนี้ที่ก่อนฮะ
誰かが描い
โอ้
さよなら私は
โอเคแล้วนี่ฮะ ไอเซอร์เพมาสกิจิเขาก็ป๊อปปี้ขานี่อันนี้ไง คือแบบนี้ค่ะก็มาจากก็ยัง แบบนี้ค่ะก็โอเคมาดูที่ สกินของฮะ คือสกินอันนี้ก็ปากอันนี้ฮะ ปากก็ ที่เปิดแบบนี้ก็คือเปิดนี้อันนี้ฮะอันนี้ฮะก็ นั่น สีฮะก็ ก็ ขอให้ด้วยฮะนี่ ก็คือเสียงมาฮะแล้วก็อันนี้ เปิดปากอันนี้ค่ะก็โอเค น่าจะก็เลยที่ก่อนค่ะก็โอเค แล้วก็คือ
けてるんじゃない
ขอ
芸術の秋だからライブしよう。え、いつもしてるって？
โอเคถ้าจะก็ยังที่ก่อนฮะมา อันนี้ก็สกัดก็ค่ะ ตอนนี้ฮะก็ไปที่มีอะไรทุกอย่างนะฮะก็ ต่อไปเลย ขอเพิ่มที่หายฮะกันนี้อันนี้ ไม่สั่งสูงนะฮะนี่ไงมาแล้วมาโอเคคือคาสมิก็ ที่หายฮะก็นี่อันนี้ ทีเดียวก็จบเลยฮะก็อันนี้ฮะ รู้สึกกันเลยฮะก็โอเค ถ้าจ่ายก็ได้ ให้ขอให้ค่ะก็โอเค อันนี้ก็คือไอ้สมุดที่ของค่ะก็ เก็บของก็ด้วยฮะก็สักสวยด้วยฮะโอเค อันนี้ก็จบกันครับอันนี้ก็คือ แม็กไอ้ของเนี่ย สวยๆมากค่ะอันนี้ค่ะก็สวยมากฮะก็จะใส่ ที่ดีขอเดี๋ยวก็สักทีกันก่อนนะให้แห้งที่เองฮะก็โอเคก็อันนี้ก็แค่นั้นเองนะก็โอเคก็สกาที่ขอตัวก่อนค่ะก็ถ้าชอบหญิงให้กดไลค์ค่ะก็อย่าลืมให้กดติดตามค่ะเดี๋ยวค่ะหน้านี่ก็ติดนี้ของที่ว่าก็นี่ตุ๊กตาของเขาที่หาก็ไม่ คาสบิก็ไม่เจออะไรก็สักอย่างเคยไปดูก่อนค่ะที่ว่าของอะไรสักอย่างที่ก่อนแล้วก็โอเคก็ สกาที่ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ สิเกนห้ามา
のなら誰かが描いたイメージじゃなくて、誰かが選んだステージじゃなくて、僕たちが作ってたストーリー、決して一人にはさせないから。いつかその胸に秘めた刃が鎖を断ち切るまでずっと。